เงินเดือน 20,000 ควรซื้อบ้านไหมนะคะ ถ้าจะถามพี่เอนะคะ ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ 50,000 ถึงจะซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ เงินเดือน 20,000 ถึงควรจะซื้อบ้านได้แล้ว อายุ 20 ควรซื้อบ้านได้แล้ว หรืออายุ 50 คืออันเนี้ยเป็นเกณฑ์ของแต่ละบุคคลและวัตถุประสงค์และการวางแผนเรื่องการเงิน เรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยบางคนอาจจะบอกว่าอายุ 20 ยังไม่ควรที่จะซื้อบ้าน เพราะยังไม่รู้เลยว่าเราจะได้อยู่ในจังหวัดนี้พื้นที่นี้นานแค่ไหนอะไรแบบนี้ อันนี้คือปัจจัย108เนาะ ปัจจัย108และวัตถุประสงค์108ในการตัดสินใจนะคะ แต่วันนี้เรามาเจาะประเด็นว่าเงินเดือน 20,000 นะคะ ควรซื้อบ้านไหม ซื้อบ้านได้หรือยังนะคะ เงินเดือน 20,000 เงินเดือนแค่หมื่นเดียว เงินเดือนไม่ถึงหมื่นก็ซื้อบ้านได้สำหรับลูกค้าพี่เอนะคะ ที่ทำสินเชื่อให้เงินเดือนหลักพันก็ซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ แต่เรามาว่ากันว่าเงินเดือน 20,000 ซื้อบ้านได้ไหม เพราะฉะนั้นซื้อได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้วิธีวางแผน วิธีตัดสินใจว่าเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินใจเมื่อรู้ว่าตัวเองมีเงินเดือน 20,000 แล้วนะคะ หลักในการคิดคร่าวๆนะคะ ก็คือค่างวดในการผ่อนชำระนะคะ ประเมินกันคร่าวๆ ถ้าอายุไม่เกิน 30 เนี่ย ล้านหนึ่งจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 เพราะฉะนั้นบ้าน 2 ล้านก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะคะ แล้วก็คือถ้าคนอายุประมาณ 35-40 ล้านหนึ่งก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 2 ล้านก็ประมาณ 10,000 นะคะ ส่วนอายุไปในหลัก 40-50 เนี่ย ก็ล้านหนึ่งผ่อนอยู่ที่ 6-7 พัน แล้วแต่อัตราดอกเบี้ยนะ แล้วแต่ธนาคารด้วย อันนี้พูดคร่าวๆให้พอตัดสินใจได้กันกลางๆเนาะ อยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 ในอายุ 40-50 นะคะ ล้านละ 7,000 6 ถึง 7,000 หมายความว่า 1 ล้านก็คือคุณผ่อนอยู่ 6,000 2 ล้านก็ 12,000 เพราะฉะนั้นเงินเดือน 20,000 ซื้อบ้านได้แน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และปัจจัยข้ออื่นๆด้วย ไว้ฟังกันคลิปต่อไปนะ ว่าปัจจัยในการตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ย บางทีคนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องยากและเรื่องไกลเรื่องต้องวางแผนระยะยาว แต่ถ้าคิดให้มันง่ายมันก็ง่ายนะ มันคือการลงทุนนะคะ คือถ้าเป็นยุคใหม่รุ่นใหม่สมัยใหม่เนี่ยพี่เอเชียเลยว่าเด็กๆเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานซื้อบ้านเลย ซื้อ 2 ปีหลัง 2 ปีหลังได้เลย เป็นการลงทุนในอสังหา เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มนะคะ ไว้คลิปนี้ฝากกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนว่า 20,000 คุณซื้อบ้านได้แล้วนะคะ คุณซื้อบ้านได้แล้ว ส่วนจะข้อกังวลว่าซื้อแล้วมันจะยังไงโน่นนี่นั่น เดี๋ยวค่อยติดตามมาดามเอวันไปเรื่อยๆนะคะ